วันนี้ผมก็จะ มาอธิบายเกี่ยวกับ เหรียญ scam นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะเปิด ตัวนี้ก็แล้วกัน มี scam มันก็น่าจะอยู่ใน PooCoin น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องระวังด้วยอย่างเช่นผมจะพิมพ์ไปว่า ที่ผมโดนล่าสุดนะ ZWZ รู้ไหมว่าผมโดนเหรียญนี้ ผมจำได้เลย 0F5 ตัวนี้แหละ กดเข้าไปดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ย ตอนแรกเลยตอนแรกกราฟมันจะอยู่อย่างนี้ ตอนแรกผม นึกว่าเกมมันเปิดตัว เนี่ยมันน่าจะมีคนแบบ คนซื้อ ทีนี้ผมพอสงสัยเฮ้ย ซื้อแล้วมันก็ ค่อยขายแล้วมันก็ซื้อขึ้นไปเลยผมก็งงว่าเฮ้ย ทำไมมันไม่มีการขายมาเลยมันซื้อขึ้นอย่างเดียว แล้วมันก็จะออกไซด์เวย์แล้วก็ขายขึ้นพอสุดท้ายแล้ว มาดูวันรุ่งขึ้นเป็นไซด์เวย์ ผมก็ตั้งเป้าของผมว่าเอ้ยผมจะเนี่ย ผมซื้อประมาณนี้ผมก็จะขายประมาณนี้ พอผมกด ขายไม่ได้ดูดิกดตรงนี้ นี่นะมันกดไม่ได้ เนี่ย เรทตรงนี้ครับกด เรทตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองดู ไปตรงที่เรท แป๊บหนึ่ง Connect Wallet ก่อน ทำไมไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวผมก็จะอธิบายด้วยครับคือ ผมแนะนำนะ ให้ไปหา contract เหรียญที่อยู่ใน แพลตฟอร์มของเกมนั้นๆ เกมนั้น ก็ไม่ต้องเป็น ก็ไม่ใช่เกมที่ scam แน่นอนเกมที่แบบลิงก์ที่แบบน่าเชื่อถือ ลิงก์ที่แบบ อย่างเช่น .io .com อะไรอ่ะ ถ้า แปลกๆ คุณก็สังเกตและพิจารณาตัวเองว่าเอ้ยมันควรเข้า ไหม แล้วคุณไม่ใช่คุณมาพิมพ์มั่วว่า Z W Z แล้วก็ enter เข้าไปเลย คุณก็จะโดนเลยครับ มันทำได้ เนี่ย อย่างผมผมก็สามารถทำได้ อย่างคุณคุณก็สามารถทำได้ ทำได้หมดเลยครับ scam โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ผมไม่อยากให้ทุกคนโดน วะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ scam เนี่ยเหรียญ scam เดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนว่ามันจะเป็นไง คือตอนแรกๆอ่ะ ผมซื้อมาตรงนี้ คุณจะดูไม่ออกเลย มันจะเห็นเส้นนี้ ประมาณนี้ มันเหมือนแบบว่า เอ้ย เหรียญมันเปิดมาใหม่ๆ ผมก็ไปดูคอมมู เฮ้ย มันเปิดมาใหม่ๆเนี่ย ZWZ มัน list เหรียญมา เวลา 19 นี่เลย 19:15 หรือเปล่า ไม่แน่ใจ 19:00 หรือเปล่า เฮ้ย ผมว่า มันขึ้นแล้ว มันจะตกแล้ว ก็คือแบบว่าเราอยากที่จะเข้าก่อนอ่ะ เข้าก่อนมีสิทธิ์ก่อนอ่ะ พูดถึงเราก็ไม่ดูอะไรเลย ไม่สังเกตอะไรเลย แล้วผมกดตัวนี้ไม่ได้นะ เนี่ย ผมกด ซื้อไม่ได้นะ ผมต้องไป PancakeSwap อ่ะ แล้วมันก็ดูแบบไม่น่าเชื่อถือมากเดี๋ยวนี้ เนี่ย มันออกไซด์เวย์นะ เนี่ยเขาเรียกว่าเล่นรอบเนี่ย เหรียญ scam เนี่ยเล่นรอบ เนี่ย อีกหน่อยมันก็ขึ้น อีกหน่อยก็ลงเนี่ย มันดูแบบไม่ธรรมชาติ แล้วก็จะมีเหรียญ scam หลายอย่าง เดี๋ยว ตอนนี้ ผมให้ดู เนี่ย อันแรกกันแล้วกัน นี่เลย scam ถ้าเป็นอย่างเงี้ย นี่เลย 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 ถ้าคุณมาอย่างเงี้ย คุณก็รู้เลย ไม่ควรเข้าครับ ไม่ควรเข้า เนี่ย supply มี 1,000 ล้านเหรียญเนี่ย volume น้อยมาก เนี่ยซื้อนิดเดียวขยับแล้วแต่คุณถอนได้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะปล่อยให้ถอนได้ไหม ส่วนมากซื้อไปแล้วมันก็ ขาย เหรียญที่คุณถือก็ไม่มีค่าอะไร เนี่ย scam หมดครับZWZ เอาเป็นอันดับที่2เนาะ ตัวนี้ คุณว่าเหรียญ scam ไหม นี่ไง Market Cap สังเกตง่ายๆตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ไม่ใช่เหรียญ scam ตัวนี้ดูจากทรงแล้วไม่ใช่เลยตัวนี้ดูจากกราฟแล้ว ไม่ใช่ ยากมาก ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ เขาบอกว่าดูจากตรงไหนอันดับแรก จากชัวร์ใช่ไหมชัวร์เลย ไปหา contact จากแพลตฟอร์มเกม ZWZ นะผมก็จะมาเอา ตรงนี้ Telegram ผมอยากให้ คุณ จะต้องระมัดระวัง อย่าให้ประสบการณ์เล่นงานเราก่อน เราต้องรู้ก่อน ต้องรู้ก่อน ต้องมองเห็นอนาคตก่อน ไหนวะ เฮ้ย ZWZ มันเป็นเหรียญของอะไรวะ อ๋อโจรสลัด อ๋อไม่มีตัวนี้เนี่ยจุดที่ผมพลาดเนี่ยผมไม่มี ถ้าคุณมี Telegram คุณก็ไปขอ ในกลุ่มเขาว่าผมขอ เว็บเข้าเกมหน่อย คุณก็ดูด้วยว่าเกมนั้นอ่ะไม่ใช่เกมที่มัน scam เกมที่แบบไม่น่าเชื่อถือคุณต้องดูกับตัวคุณด้วย ในกลุ่มก็ไม่ใช่กลุ่มแบบกลุ่มฝรั่งกลุ่มอะไรนะห้ามเลยห้ามเลยอันตรายมาก ขอชีตขออะไร password ห้าม ตรงนี้อันตราย แล้วก็ไปขอมา เกมตัวนี้ ผมรู้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนี่ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะ นานทุง อ๋อ มันต้องรี เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญตัวนี้มาให้ดู นี่ไม่ใช่ ผิดตลอดนี่คุณเห็นเมาส์ผมไหม คุณก๊อปมาเลยครับ เนี่ยที่ผมเล่นอยู่นี่คือเหรียญ SPG เนี่ย ล่างซ้ายมือผมเลยเนี่ย แล้วก็ก๊อปมา address นี่นะ address ที่อยู่เนี่ย ตึ๊บ วางไป เห็นไหม มันก็จะขึ้น ตึ๊บ เล่นรอบไหม ดูก่อน ดูทรงไหม volume เยอะไหม โอเค เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่เหรียญ scam เหรียญ scam คือผมอธิบายข้างต้นแล้ว มันจะเป็นแบบเล่นรอบ sideway กับ volume น้อย มันจะเป็นแบบขึ้นไปเลย แล้วก็ลงไปเลย แล้วก็ไต่ตึ๊ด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 เหมือนไข่ปลา แล้ว ทุบลงมา ตัวนั้นเหรียญ scam เนี่ยอยากชัวร์คุณมาเอา address จากตัวนี้เลย โอเค หรือขอในกลุ่มที่ไว้ใจได้ก็เป็นคนไทยนั่นเอง โอเค ดูจากอะไร contract นี้ผม ไม่แน่ใจว่าจะดูแบบ เฮ้ย ช้าจังวะเน็ต ไม่แน่ใจจะอธิบายว่า เหรียญ scam มันจะดูยังไง ผมก็ไม่กล้าพูดแบบลอยๆไปนะว่า ผมจะอธิบายแบบนี้ดีกว่า ให้คุณระมัดระวังดีกว่า ให้คุณไปหา contract เหรียญแพลตฟอร์มของเกมที่น่าเชื่อถือ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเค เปิดมาได้แล้ว โค้ด คุณสังเกตดูมันมีโค้ดหมดเลย โค้ดมีเยอะ ถ้าคนที่อ่านโค้ดเป็นนะ เขาก็จะรู้ว่าเหรียญ scam หรือไม่ scam โค้ดเยอะมาก เขาทำโค้ดเนี่ย โอเค ผมก็ไม่อธิบายส่วนนี้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เปิดเข้ามาดูเพื่ออะไรไม่รู้ แต่ก็ดูไม่ออกนะ มันจะบอกยังไงอะมันจะ คุณก็ลองเอาเปรียบเทียบดูอะผมจะเอาลองเปรียบเทียบ ZWZ ที่ผมโดนมานะมันจะเป็นโค้ดนี้ ปึ๊บแล้วก็กดไปที่ Contact เนี่ย นะ มันกดมาปุ๊บมันเป็นนี้เลยดูดิ Contact มาเลย เมื่อกี้ผมกดปุ๊บมันจะขึ้นว่าเนี่ย ขึ้นไปโค้ดเงี้ย ผมรู้แล้ว ถ้าขึ้นโค้ดเงี้ยเป็นว่า น่าเชื่อถือหรือเปล่าไม่ตัวนี้ก็ไม่ 100% นะ คือเราก็ต้องจับจุดเอานะ เนี่ยถ้าขึ้นเงี้ย scam โล่งๆเลยไม่มีอะไรโค้ดก็ไม่เขียนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ ต่อไป เป็นแบบไข่ปลาจุดๆๆๆแล้วก็ทุบโอเคแต่ผมจะให้ดู เหรียญ ZWZ อันแรกเลย อันแบบนี้เลยว่าโค้ดมันจะเป็นยังไง ปั๊บ เข้ามาดูนะเหมือนกันเลย เนี่ยทำง่ายมาก เหรียญ scam เนี่ยสังเกตดูเลยเนี่ยมีแต่ contract แค่นี้เองไม่มีโค้ดไม่มี list code หรือเปล่าเนี่ย list contract เนี่ยไม่มี ไว้ contract ก็ไม่มีเลย นะ contract เนี่ยแบบดื้อๆเลยเนี่ย โอ้โหอ่ะรู้แล้วนะทีนี้ทุกคนรู้แล้วนะว่าเหรียญ scam เป็นงี้เนี่ย contract ดื้อๆเลย ตัวนี้ผมก็ไม่บอกว่า 100% นะคือแบบ ตัวนี้ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ อันดับแรกอย่าพึ่ง ที่จะเอาเงินไปซื้อ เราควรแบบว่าดูให้รอบคอบก่อนดูให้ รอบด้านก่อน ดูว่าให้เราอะมั่นใจไหม โอเคมีอะไร ที่อยากจะอธิบาย เกี่ยวกับมือใหม่ที่หัดจะมาแบบ ซื้อเหรียญมาเทรดหรือเหรียญเอาไว้เล่นเกม น่าจะไม่มีแล้ว แพลตฟอร์มหาจากไหนแพลตฟอร์ม คุณก็ อย่างเช่น แพลตฟอร์ม ผม save ไว้อะ แพลตฟอร์มอะ นี่ RDR ปึ๊บแพลตฟอร์มนี้ มันขึ้นว่าอะไรเนี่ย Defender เหรอ defender.io นะ มันขึ้นว่า io เนี่ยก็ หรือว่า .com ตัวนี้คือผม คือความเชื่อผมก็ น่าจะแบบว่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง ว่ามันไม่ scam โอเค แต่คุณก็ไม่ต้องไปเชื่อจนแบบ ลืมหูลืมตาเชื่อ โอเค คุณก็เห็น contract มันเลย RDR ตัวนี้ Copy มาเลย ตัวนี้ง่ายดี ไม่โดน scam โอเค ก็แค่นี้ครับ ผมก็หวังว่า ให้ทุกคนควรระมัดระวังศึกษา ไอ้ที่ผมพูดมา ก็ควรเอาไปวิเคราะห์ อันไหนผิดถูก ผมก็ขออภัยด้วย คือผมไม่อยากให้มาเป็นเหมือนผมมาโดน เหรียญ scam ต้อง100 ดอลนะ100 ดอลลาร์ กี่บาทอะ 5-6 พันนะมั้งเนี่ย โดนไปคือเจ็บ คุณเอาเงินแสนลง ถ้าคุณไม่ศึกษาก่อน คุณก็โดนอีก โดนเป็นแสน มีล้านก็หมดล้าน โอเค ผมก็ฝากไว้แค่นี้ เนี่ย ถ้าเป็นเงี้ย เนี่ย สมมติว่าคุณดูแบบจาก มันเริ่มจากตรงนี้นะ คุณจะไม่รู้เลย เฮ้ย เหรียญใหม่นี่ว่า อ้าว ไปแล้ว พอดูเรื่อยๆ เอ้า เป็นไข่ปลาน่ะ ตึ๊ดๆๆขึ้น ขึ้น ขึ้น แล้วก็ทุบลง เรียบร้อย ไปแล้ว เงินแสนเงินล้าน โอเค ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ อันไหนผิดอันไหนถูกผมก็ขออภัยด้วย โอเค ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้